สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สำหรับรายการของเรา ในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในวันนี้นะท่านก็อยากจะบอกว่าใครที่ต้องการนะดูดวงนะเกี่ยวกับการเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม ก็กรุณาเอาวันเดือนปีเกิดมานะมาให้เช็คดูก่อน นะไม่ใช่โทรเข้ามาถามอย่างเดียวนะสำคัญสุดไม่ได้บูชาครูเราก็ดูให้ไม่ได้อยู่วันยังค่ำนะครับเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ให้วันเดือนปีเกิดเรานะต้องให้วันเดือนปีเกิดเรา นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเดี๋ยวรอประเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตอบให้นะครับใจเย็นๆนะครับนะกดแชร์ออกไปนะครับคนละ 9,999 แชร์ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ อย่าลืมครับกดแชร์แล้วรอประเดี๋ยวนะครับนะ รออาจารย์โอแชร์เดี๋ยวนะครับกดแชร์ออกไปครับแล้วถามเข้ามาได้เพียงคนละ1คำถามบอกให้กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามทิ้งเอาไว้เดี๋ยวผมจะตอบให้ ผมดูแค่1คำถามนะครับอย่าถามซุกถามซ้อนถามซอกแซกกรุณาตั้งคำถามเอาคำถามเดียวครับให้จบใน1คำถามครับผมจะมีเงินไหมเดี๋ยวจะตอบให้ว่าจะมีเงินเข้ามาไหมอย่างเงี้ยผมก็จะดูให้อย่างนั้นนะไม่ได้ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาจะรักหนูเหมือนเดิมไหมเขาจะอะไรมันคือเยอะมันเยอะเกินไปให้อันเดียวนะครับอันเดียว
คำถามเดียวจริงๆค่ะขอคำถามเดียวนะคะ
เอามาแล้วครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานในรายการ
ใครคะ ครีมคนชื่อแทนจะกลับมาหาเราไหมคะ
เขายังไม่กลับมาครับโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้รู้เห็น นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะคะทักแชทมามีค่าครูดูได้ทั้งไพ่เทพพลังจิตไพ่ยิปซีอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่า
กด แชร์แล้ว
ไพ่ยิปซีข้างหน้านี้เราจะตอบยังไงนะคะก็คือมีคำว่าคำถามว่าการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไพ่ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะแล้วก็ ดูได้ ข้างหน้านี้นะคะถามมาคนละ1ข้อค่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะครับนะเพียง999 บาทเท่านั้นได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับคือจะบอกอย่างหนึ่งนะใครที่จะเปิดร้านเปิดกิจการเปิดอะไรอย่างนี้ก็ตามเวลาโทรเข้ามาหาผมเนี่ยก็กรุณานะครับเอาวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีเกิดนะครับนะถ้าจะดูนะ บูชาครูก่อนนะเอาวันเดือนปีเกิดมาทิ้งไว้ถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็ต้องบอกอาจารย์โอก่อนบางคนเขามาขอเปลี่ยนชื่อเพราะฉะนั้นการจะเปลี่ยนชื่อต้องดูวันเดือนปีเกิดนะเสร็จแล้วถึงจะตั้งชื่อให้ได้เพราะบางคนเนี่ย เปลี่ยนชื่อมาแล้ว 3-4 ครั้งก็ยังมีเลยนะที่เราเจอมานะเมื่อล่าสุดนี้รู้สึกศาสตร์เปลี่ยนชื่อจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มีเบอร์โทรเนี่ย เราไม่ดูอยู่แล้วแต่เดิมนะ แต่อยากบอกไว้อย่างหนึ่ง ใครก็ตามที่แบบว่าโทรเข้ามาเนี่ยบอกว่าจะตั้งทำนู่นทำนี่สำเร็จไหมไอ้นั่นสำเร็จไหมในที่นี้ก็คือต้องมาบูชาครูก่อนแต่ถ้าตรงข้างหน้านี้นะครับเข้ามากันได้ครับให้คนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสดนะดูที่คำว่าสด
ค่ะ มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการกำลังทำไลฟ์สดได้อยู่นะคะก็คือถามได้อยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเรื่องของการเยอะเทปย้อนหลังแล้วนะคะ
ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาสามารถถามมาอย่างละเอียดได้เลยนะคะว่าเขาเลยถามเฉพาะเจาะจงนะ
หนึ่งคำถามครับ
หนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะแล้วก็ไพ่ครอบคลุมระยะเวลา3วัน แล้วก็ ไพ่อยู่ใน3วันนะคะไพ่ช่วง คำถามดีๆเนี่ยเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงนะคะเรา อาจจะไม่มีค่าครูจะจ่ายอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็
หนึ่งข้อเท่านั้นนะ
เราให้คนละ1ข้อนะคะต่อเพจ
เฉพาะตอนทำในรายการนี่นะ
เฉพาะเพจนะคะเพจละ1ข้อนะคะเพจนี้เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์เมื่อครู่นี้เพิ่งจัดเพจในสหวิทยาโหรานะคะแล้วถ้าเกิดจบคลิปนี้จะไปจัดที่ เพจอะไรวะยิปซีโอสิริกรค่ะนะ
ปาน
แชร์แล้วป่านโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ
มีเข้ามาครับแต่เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
มีเข้ามานะ
มีเข้ามานะคะเป็นคนฉลาดนะคะ
คืออยากจะบอกไว้อย่างนะครับเวลาจะสั่งอะไรหรือจะอะไรกับเราเนี่ย ก็กรุณาแสดงเจตจำนงให้ชัดครับว่า เอาไว้เอาไปเลยจบเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบมาถามหยุดหยุดถามหยุดหยุดอันนี้เขาเรียกว่าแบบเลอะนะเลอะเลอะนี่คืออะไรรู้ไหมครับเลอะนี่แปลว่าเลอะเทอะนะครับนะคือจิตของคนเราอ่ะถ้าไม่ได้ผ่านการฝึกฝนไม่ได้ผ่านการสวดมนต์ไม่ได้ผ่านการภาวนาจะไปสัมผัสอะไรมันเป็นสิ่งที่ยากยิ่งหลายคนมาบอกกับผมว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์เป็นคนทรงแล้วนะ อาจารย์หนูยังสัมผัสกับสิ่งนั้นไม่ได้เลยอย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ฝึกมาถ้าคุณฝึกมาคุณจะเข้าใจแล้วว่ามันพอฝึกมาแล้วอ่ะจิตมันจะโน้มแล้วมันจะอ่อนแล้วมันจะท่องง่ายแล้วมันจะสัมผัสได้แต่คนน่ะที่แบบบางคนน่ะบอกว่าจะสัมผัสได้ยังไงสัมผัสแบบไหนอันนั้นคือผมบอกตรงๆว่าถ้าคุณไม่เคยเข้าห้องสมาธิไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยภาวนานะ คุณจะสัมผัสน่ะยากมากเพราะว่าขนาดคนทรงที่แบบว่าไม่ได้ฝึกฝนตัวเองมาถามผมประจำว่าทำไมฝึกไม่ได้ทำไมสัมผัสไม่ได้สัมผัสไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ฝึกมาใช่ไหมมีคนถามเยอะเรื่องนี้ถามกับผมนะเพราะอะไรรู้ไหมอยากรู้ว่าผมไปสัมผัสได้ยังไงไปรู้ได้ยังไงว่าเขามีองค์ได้ยังไงเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าผมฝึกมาเพราะการฝึกอะสำคัญมากถ้าไม่เคยฝึกอะมันเป็นไปไม่ได้
อย่าง จะบอกว่ายกตัวอย่างกุมารทองที่สำนักอาจารย์โอเนี่ยค่ะ
อืม
เราไหว้อยู่ทุกวันนะแล้วก็ให้เครื่องเซ่นสังเวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนน้ำทุกทุกวันทุกทุกสัปดาห์หรือว่าทุกเดือน
เป็นว่าสวดทุกวันเอาแค่นี้แหละ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีการคือเคลื่อนไหวในการที่เราจะจุดธูปกับเขาอ่ะจุดธูปบอกเขาให้เขามา
สื่อจิต เราสื่อเขา
ช่วยกิจการนะคะแล้วเวลา
อืม
บางทีเนี่ยเวลาเราอยู่ที่เนี่ย
อืม
ที่นี่ทั้งเป็นทั้งบ้านและสำนักจะเราต้องเข้าใจใช่ไหมคะว่าเป็นทั้งบ้านและสำนักเวลาที่
อืม อืม สวัสดีครับนะ
หน้าคอมตรงเนี้ยค่ะหน้าคอมตรงเนี้ย
ถามมาได้เลยนะครับ
บางที เราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ ดูอะไรเพลิดเพลินไปทั่วแล้วก็บางทีก็โพสต์งานบ้างทำงานบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเวลาที่เราทิ้งตรงนี้ไปค่ะแค่ลุกออกไป ทำธุระอะไรแถวเนี้ยแต่ว่าก็ อยู่ตรงในห้องนี้อยู่นะคะ คอมเนี่ยตรงเนี้ยนั่งที่ว่างเอาไว้แต่ว่า เรา อาจารย์โอ้เนี่ยอยู่ตรงโซฟาอาจารย์โอ้ได้ยินเสียงคลิกเมาส์นะคะทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่ อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราบูชาเขาถึงอะ
คือ อืม
แล้วเขาพอใจที่เขาจะอยู่กับเราแล้วเขาอยากให้เรารู้ว่า เขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยเขาจะสื่อสารมาเองใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อะไรอ่ะ
เวลาที่เราไปเดี๋ยวก่อนเวลาที่เราไป เขาเรียกว่าอะไรเวลาที่เราไปข้างนอกอย่างเงี้ยนะคะ เราขอเขาว่า กุมารช่วยแม่เรียกแท็กซี่ดีๆนะลูกนะ อย่างที่แบบเรา แทนที่เราจะเรียกอยู่ตั้งนานเป็นชั่วโมงเนี่ยมันจะมีแท็กซี่ว่างๆเข้ามาจอดให้เราเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันคือแล้วแต่เราต้องคุยกับเขาสื่อสารกับเขา พูดกับเขาเรื่อยๆบางทีเหมือนเราพูดเองเออเองอะเราพูดแบบพูดกับเขาเนี่ยลูกนะเดี๋ยวขอแท็กซี่ดีๆให้แม่นั่งไปข้างนอกหน่อยนะธุระแม่สำคัญ เดี๋ยวขอให้ แม่นั่งแท็กซี่ไปทันเวลานะลูกนะอะไรอย่างเงี้ยคือคุยแต่เราก็พึมพำอยู่ในปากนี้ใช่ไหมใครอยู่ห่างๆเราเขาก็ไม่รู้ว่าเราพูดคนเดียว แต่เราจะขอของของเราอะใช่ป่ะอาจารย์ท็อปอันนี้อาจารย์ท็อปเชื่อใช่ไหมว่ามีจริง
มันมีจริงอยู่แล้วแต่ก็เพียง่ว่าบางคนมันสื่อไม่ถึงเอาแค่นี้มีคนถามมาแล้ว
ใช คุณดาวค่ะหน้าร้านมีต้นไม้ต้องแก้อะไรคะอันนี้ดูฮวงจุ้ยเหรอคะ
อันนี้เป็นวิชาฮวงจุ้ยครับถ้าคุณจะดูต้องมาดูส่วนตัวครับวิชานี้เพราะว่าผมไม่เห็นหน้าร้านของคุณแล้วผมเรื่องของเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
คือต้องดูเดี๋ยวแป๊บนึงตอบเขาก่อนเราต้องใช้ภาพหนึ่งและคุณต้องมาบูชาครูหนึ่งถ้าคุณจะเปลี่ยนหน้าร้านหรืออะไรของคุณเพราะฉะนั้นอ่ะคุณจะต้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เราบอกว่าตอนเนี้ยถ้าคุณอยากได้เงินจริงๆบูชาพระแม่ลักษมีจากสำนักเราก็ได้ครับสำนักเรามีพระแม่ลักษมีปลุกเสกอยู่แล้วนะและการปลุกเสกต้องปลุกเสกทุกวัน
เอาคนต่อไป อืม จะบอกว่าคุณดาวข้างหน้าร้านมีต้นไม้เนี่ยคุณบ้านไหนเขาก็มีต้นไม้ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาบ้านคุณเป็นยังไงด้วยนะคะขอผ่านนะ
อันนี้ต้องมาดูส่วนตัวครับ
คุณดาวถามมาใหม่นะคะถามมาใหม่นะคุณจอยค่ะคุณจอยวันนี้จะถูกหวยลาวไหม
นะเพียง 999 นะครับนะ ไม่ถูกครับเพราะมันไม่มีไพ่เหรียญขึ้นนะ นะ
อืม
คือใครจะถามอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าต้นไม้เนี่ยเรามันมีต้นไม้ทั้งมงคลและไม่มงคลและไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรด้วยซ้ำไปนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณจะอยากได้ลาภอยากได้ทรัพย์เรามีพระแม่ลักษมี ใช่ไหม ในการจำหน่ายมีอยู่แล้วแต่แค่เพียงว่าถ้าคุณสนใจถามเราก็ตอบให้ได้แต่คุณเล่นมาถามวิชาฮวงจุ้ยกับเราซึ่งเราก็ไม่เห็นภาพเราก็ไม่สามารถตอบอะไรได้ขนาดนั้น เพราะว่าการที่จะตอบอะไรได้เราต้องเห็นหน้างานก่อนครับสำคัญสุด นะ นะมันมีถ้าต้นไม้ ถ้าต้นไม้มีต้น
อาจารย์ทอมไม่ต้องเครียด
อ่ะ
ช่างเอาเถอะช่างเอาเถอะ
เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับนะจอยจะถูกหวยลาวไหมก็ไม่ถูกนะส่วนคุณค่ะจะดูหน้าร้านของคุณผมยังไม่รู้เลยว่า จะต้องแก้อะไรไหม
เออช่างเอาเถอะช่างเอาเถอะ
คุณมาดูด้านหลังกับเราดีกว่ามานะเพียง
อืม
999นะมาข้างหลังดีกว่า ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 9922 645 0925929261 ID รายโอสิริ15 และผมนะครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับเอาละเวลาของช่วงนี้เราก็หมดลงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะครับสำหรับในรอบนี้นะแล้วเดี๋ยวพบกันครับในคลิปถัดไปครับในยิปซีโอสิริกรครับไปแล้วครับนะ